โอ้ หนักครับพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีถีคนบ้านๆแบบ พอเพียงนะครับเด้อ โอ้ยมื้อนี้มาแก้มือครับมาแก้มือ เมื่อวานพวกเขาโกงครับหนูมื้อนี้สิเอาให้ได้มื้อนี้ เฮ้ย ไหว เอากงมาสิบสี่กงครับผมแล้วก็อาวุธหนักอีกต่างหากมื้อนี้ต้องเอาให้ได้เอาต้องเอาให้ได้ <laughs> ไปไปติดตามกันครับพี่น้อง มื้อนี้ครับจัดหนักจัดเต็มครับเอามาสิบสี่กง อย่างหน่อยต้องได้ประมาณห้าตัว <laughs> เบิ่งดูมันจะได้บ่
นี่ครับ
ภารกิจหา พ่อแม่พันธุ์ครับ อี พี สอง อี พี แรกได้ตัวเดียวครับ อี พี นี่จะรุ่นน้ำกันครับมือแรง ภารกิจของเฮามื้อนี้นะครับเนาะ หนึ่ง เฮาสิมาหาหนูไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ครับ โดยการเอากรงมาสิบสี่กรง และก็เนื่องจากว่าเวลาเฮาหน่อยนะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้มาดักอีกมื้อใดครับ เลยอยากได้ อยากได้หนูนะครับ ไปไว้บริโภคครับ โดยใช้กับดักแบบนี้ครับ แบบนี้แต่ว่าหาก ตายครับ มันตาย แต่คันอยากอยากไปเฮ็ดพันธุ์เนี่ยใส่กลมแบบนี้นะครับเด้อ คันคันอยากจับตาย <laughs> ใส่กับดักแบบนี้ครับ อาวุธหนักครับอาวุธหนัก เป็นกับดักโมดิฟายของช่อง หนุ่มทุ่งกุลาชาแนลครับเพิ่นฝากมาให้ทดลองงาน เดี๋ยวสิทดลองให้เพิ่นเบิ่งมื้อนี้แล้วว่ามันสิได้ มันสิมีผลงานพอได้ขวดได้ออมบ่นะครับ ครับก่อนสิดาเข้ากับว่าเบิ่งร่องรอยของหนูก็ว่ามัน มีทางเที่ยวบ่มันหากินจังไดนะครับนี่ยกตัวอย่างครับนี่ครับ เห็นห้อยทางบ่ครับนี่ มีขี่เห็นพร้อมครับนี่ โอ้ทางแจ่มๆเลยครับนี่ นี่ละไม้ นี่มาพี่ครับมันมาพี่มาพี่มาตั้งพี่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่ มีห้อยหนูเท่านั้นครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าขวยมันสิอยู่ไสครับคันคันบ่เห็นขวยก็ใส่น้ำทางเที่ยวนี่ก็ได้ครับ มันน่าจะอยู่นี่แหละตัวนึง เดี๋ยวผมสิดักบนครับ เรียบร้อยครับหนึ่งกรง ดักไว้มองใด หมาย นี่ครับ เบิ้งร่องรอยครับ ร่องรอยมันมากัดอ้อยครับนี่ อุ้ย น่าสิมีตัวครับนี่ เดี๋ยวผมจะดักไว้แถวๆนี้แหละครับ สักหลังนึง นี่ครับ หูอยู่นี่ โหมันอยู่นี่ละ แต่ว่า อันนี้ที่เป็นข้าวโพดสดนะครับ ข้าวโพดสด ลองมองว่ามันสิ มาบ่ แล้วก็จะสีดน้ำหอมใส่สักหน่อย สอง เฮ็ดเครื่องหมายไว้ครับเดี๋ยวลืม หาซอกบ่เห็น โอเค ไปต่อไปครับ อันนี้ที่เป็นข้าวโพดสดนะครับ ข้าวโพดสด ลองมองว่ามันสิ มาบ่ แล้วก็จะสีดน้ำหอมใส่สักหน่อย อุ๊ย สอง เช็คเครื่องหมายไว้ครับเดี๋ยวลืม หาซอกไม่เห็น โอเค ไปต่อไปครับ มาสะกดรอยมันเบิงว่านี่ร่องรอยมันกินเมื่อคืนนี่ครับนี่ครับนี่อู้ มุนสิเป็นอยู่มันต้องมีตัวอยู่แถวนี้แหละครับ คิดว่านี่ เนี่ยผมจะดักไว้นี่แหละหลังนึง หอยกัดเล่นครับ เดี๋ยวสิดักไว้หมุนนี้ครับข้างหลังนึง เบิ้งครับห้อยหนูครับ มันเจาะออกมาครับเป็นหูเลยครับนี่ หนูหนูพุกใหญ่แน่นอนครับนี่ หมายสวยแล้วล่ะ เดี๋ยวสิลองดักเบิ้งครับหมองนี้จากหลังหนึ่งว่ามันสิหมานบ่ ครับหูมัน จ่องป้องเข้าไป สวยหนูครับ สวยบางแง่ครับ เดี๋ยวสิดักมองนี่ครับ แหวกไว้ละดักดัก เขาสังเกตว่า หอยมันกัดอ้อยนะครับเนี่ย หอยมันกัดอ้อยมันกินโคนตรงพี่ครับ นี่คือหนูพุกใหญ่แน่นอนครับ การกัดอ้อยลักษณะนี้ครับ แล้วผมก็สิดักไว้ตรงนี้ประมาณ จะกงหนึ่งครับโดยขุดแปลงไปทางออกมาสินะครับเราจะหันหน้ากงเขาไปหากออ้อยนะครับก็ปิดตูดปิดทั้งข้างพร้อมนะครับ ลักษณะของไม้ป่าอ้อยเก่านะครับ ที่เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ย พอดีบังเอิญว่ามันอยู่ติดกับลำห้วยครับหน้าแล้งนี่หนูมันก็สิอพยพมาใกล้ๆน้ำนะครับเบิ่งเบิ่งน้ำครับ น้ำในห้วยก็ใสครับ หนูมันก็สิอยู่ ใกล้ๆน้ำนี่นะครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นไม้ที่ดีนะครับ มาดักกับหมอมื้อนี้หมอสิหมานบ่ท่านนะ <laughs> เนาะหมอพงษ์เนาะ
โอเคครับ
คันหมานก็สิได้หลายตัวอยู่
ได้ได้วันนี้หมาน
คันบ่หมานก็กินแหวนะครับเด้อ
หมานหมานวันนี้หมาน
<laughs> เบิ่งไม้ครับ ปลาปลาอ้อย เก่าๆครับ
ครับ
จะห้อยหนูก็หลายอยู่ ลองมาลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักตัวครับมื้อแลงครับ หลังจากที่เขาไปดักกงเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เขาสิมาดักกับดักอีกแบบหนึ่งครับ เป็นกับดัก modify ของ หนุ่มทุ่งกุลา Channel ครับเพิ่นฝากมาทดลอง ลองมึงรู้ผลงานสิเป็นไงครับ เหยื่อที่ใส่วันนี้ก็เป็นข้าวโพดแห้งครับข้าวโพดแห้งนะครับเด้อ ข้าวโพดแห้งแล้วก็สิเสือฉีด หัวเชื้อ หัวเชื้อลั่นทุ่งสูตรนาข้าวของหนุ่มทุ่งกุลา Channel ครับ เพิ่นฝากมาทดลองคือกันเหมือนครับ บ่ฮู้กันว่ามันสิหมานบ่ครับลองเบิ่งครับมื้อนี้ครับ ฉีดหัวเชื้อเข้าไปครับ โอเค มองเฮาสิดักกับนี่แหละครับใกล้ๆขวยหนูครับขวยบักใหญ่เลยครับมึง นี่ครับ ขวยหนูใหญ่ครับ ก็สิแหวกไม้ ทางนี้ จะน้อยครับ แล้วก็หันหน้ากับดักไปทางพุ่นครับให้มันเข้าข้างหน้า นี่ครับ ป้องกันกับดักข้างข้างข้างหลังให้ดีครับ ให้มันเข้าข้างหน้าครับผม มัดเสือกไว้จักหน่อยครับ ลอยครับ ประมาณนี้แหละ หลัง หมานี่จำเลยครับนี่เบิ้งครับ อุ้ยหอยกัด เบิ้งนี่ครับ ปลาอ้อยเก่าๆนี่ครับ เป็นไม้ที่เยี่ยมมากเลยครับนี่ เบิ้งดู สิเข่าบ่ เขาสิใส่กลับไว้นี่ครับ นี่ครับแบบแบบนี้นะครับ กันกันด้านคางสองคางแล้วก็หลังกับดักหันหน้ากับดักเข้าไปพุ่นครับ สิใส่เหยื่อเป็น หลังนี้สิเป็นเหยื่อ ขี้ไต้นิ่มนะครับเด้อ เสียเข้าไป ครับ เป็นเหยื่อขี้ไต้นิ่ม สีหัวเชื้อลั่นทุ่ง โอเค นี่ครับ มัดไว้จักหน้อย แจม <laughs> ไปหลังต่อไปครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสองทุ่มแล้วครับ ก็เลยมาเบิ่งกับดักกันบัดนี้พอเบิ่งหลังแรกครับ ลันฟ้าวพี่น้องเอ้ย ลันฟ้าวครับ เนี่ยโอ้โหเอาข้าวโพดผมไปกินโอ้โหเจอแล้ว นี่ ลั่นฟ้าวครับ เนี่ยกับดักอยู่นี่ โอ้ ไม่ได้ตัวครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แสดงว่ามันมาแล้วล่ะ
อืม
กินยังไงมันลั่นฟาวได้ไง
เออเนาะ
เออ น้ำหอมอยู่บนโน้
<laughs> อันนี้หมายแรกนะครับท่านผู้ชม
หมายแรกหลังแรกเลยครับ
หลังแรกนะ
ลั่นฟาวแล้วครับ
ลั่นฟาว
ไปต่อไปครับ เหลืออีกสองไปแล้วครับอยู่เหมือนเดิม สีน้ำหอมไปแล้วเรียบร้อย
ลุยต่อครับ
ต่อไปครับ
โอเค
โอเคครับตัวนี้ อยู่แล้วครับแต่ยังทำบ้านตาย ขออนุญาตจัดการใช่ไหมครับ ขออนุญาตจัดการจัดการนิดนึง ได้มาแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้นึกว่าถึงไม่ได้แล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม มาแล้วหนึ่งครับอ่ะดูกันยาวๆครับวันนี้ หนึ่ง
มา ไอ้ยะ
อ้าวมาอีกแล้วครับ
นี่ครับ
มาแล้วครับ
อืม อืมได้อยู่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับ ตัวเบลอตัวเบลออ่ะ
ใส่ถุง
เป็นอาหารนะครับ ก็ สำหรับ เอฟ ซี นะครับเอ่อเรามาดักไว้เป็นอาหารนะครับ ก็ แล้วก็ เพื่อประทังชีวิตนะครับ ก็ขออภัยถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถนัดเรื่องราวแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นชีวิตแบบวิถีชาวบ้านนะครับวิถีแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชม
ใส่น้ำหอมไว้
อันนี้เป็นที่ผมดักครั้งแรกนะครับผลเป็นไง
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างเพื่อน
ไม่มาเลย
<laughs> นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ มีแต่ความว่างเปล่าเหยื่อเหลือเท่าเดิมครับ
เออ ไม่โดนครับเนี่ย
อันนี้คือ ลั่นฟาว
เออเนี่ย ลั่นครับแต่ไม่โดนตัว งง มันอย่างน้อมานี่เนาะ
ไม่มีเสียงกบด้วยป่ะ กบวัด
มาจากไหน
ใช่ไหม
อืม เสียดายครับ
เดี๋ยวหน้าหน้าเอา เบ็ดมา ปักด้วยเนาะ
อืม
ลุยต่อครับท่านผู้ชม
พี่น้องเอ้ยพี่
เป็นไงบ้างครับ
เอียดเลียดครับ
เป็นไงบ้างครับผู้กอง
อยู่ อยู่ครับผู้
อ่า
อืม
อืม
พูดอ่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมโอ้
ฮื
อืมตัวเบ้อเร่อเลยครับ
อ มาแล้วมาสิอยู่วะ
อืม เนาะ
อืม
ครับโชว์หน่อยครับ อ้าว สุดยอด
อืม
ครับ อาหารมื้อเช้าครับท่านผู้ชม
<laughs>
เป็นอาหารมื้อเช้าเมนูอะไรดี ผู้กอง
ขัวขัวหนู
ครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ในการ หาอยู่หากินนะครับตามวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงนะครับ
อืม <laughs>
เพื่อเป็นกับข้าวนะครับแกงคั่วหนูนะครับตอนเช้า อ้าวว่าไงครับ
กงปีครับ
มาครับมาครับท่านผู้ชม
เออ ไอ้ยา
สุดยอดครับท่านผู้ชมอืมมาแล้วมาแล้วตัวผู้ตัวเมียดูดิ
เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวผู้ตัวเมีย
โอ้โหสุดยอดตัวเบ้อเร่อเลยครับ
เออ
โอเคครับ
อ่ะ นี่ ว่าแล้วต้องเข้ากรงสักบ้างเหรอวะ
เออสุดยอดสุดยอด
ได้แล้วครับได้แล้วได้ไปให้หมอพงไปเลี้ยงแล้ว เฮ้ย มีป้ายตรงนี้ กรงเราอยู่ไหนครับกรงปิดครับ
เอา
เอาปิดแล้วครับ
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
มาอีกแล้ว
อ่ะ สุดยอดครับ นี่มาแล้ว
นี่
มาแล้วมาแล้วครับ นี่ยอดเยี่ยม
เออ
ว้าว
ได้อีกแล้วครับ
สุดยอด
เฮ้ย เอาหันหน้ากรงมาใส่กัน เออสองแล้วครับ
นะครับท่านผู้ชม นี่
เออ ว้าว เข้ากรงแล้ว <laughs> มาแล้วมันสิมานบ่
<laughs>
เออ ไปอีกต่อไปครับ กรงปิดครับ
เอา
เอาปิดแล้วครับ
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
มาอีกแล้ว
มา สุดยอดครับ นี
น่
มาแล้ว
ี่
มาแล้วมาแล้วครับ นี่ยอดเยี่ยม
เออ
ว้าว
ได้อีกแล้วครับ
สุดยอด
เฮ้ย กงเขาอยู่ใส่เรียนออกมา หากงไม่เห็นครับ ได้เข้ากรงมาสองตัวเนาะ
สองตัวละ
อืม ไป เอากรงปิดยาฮู เอา โดน
มาครับ
โดนอีกแล้ว
ท่านผู้ชม
โอ้
เอาเริ่มมาแล้ว มาอีกแล้ว สุดยอดครับ
เออ
นี่นี่ครับ ยอดเยี่ยมจริงไม่พลาดจริงๆ
เออ หมาน
<laughs>
<laughs> เอา
นี่ครับท่านผู้ชม มาแล้ว ชุดนี้ก็จะไปเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมพวก
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ให้หมอไปเลี้ยงครับ
ครับ
ให้หมอไปเลี้ยงเลย หมาน
มา
หมานครับหมานเออ
ลุย ลุยต่อลุยต่อ
กะมาเลาะตอนสองทุ่มครับกับหมานอยู่ครับ ได้หนูใส่หนูถือกรงสามตัวว่าจะให้หมอพงไปเลี้ยง บ้านมีบุรครับนี่ ตัวผู้ตัวแม่ต้องไปแยกเอาเองนะครับเด้อ <laughs> ตัวนี้มั่วเลยครับนี่แต่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับโอ้โห มีตัวงามๆใส่กำลังดีๆเลยครับนี่ คัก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 
ครับครับ
ไปบัดดีครับ
ไป
หมาน โอเคครับ มื้อนี้ผมก็ขอ สรุปยอดของการมายาม ช่วงสองทุ่มนะครับเพราะว่า มื้ออื่นหมอกับสิมีงานครับผมก็ต้องมีงานคือกัน ก็เลยว่าเก็บกันตอนยามเมื่อคืนเลยนะครับ ก็ได้หนูมานี่ครับ หนูที่ถือกับดัก อ่า อาวุธหนักสามตัวครับหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วก็หนูเขากงที่ไปเฮ็ดพอพันแม่พันก็ได้มาสามตัวครับ เดี๋ยว ก็มีอีกตัวหนึ่งที่อยู่บ้านแล้วก็สิให้หมอเพิ่นไปซี่โตนะครับเดี๋ยวค่อยให้เพื่อนเอากงเมื่อคืนที่หลังนะครับสำหรับคืนนี้ครับ ผมก็ขอ อ่า ยังพี่น้องในช่องเฮานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกด ติดตามให้ด้วยเด้อครับเด้อ สำหรับ ช่องวิถีคนบ้านแบบ พอเพียงก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ